วอนปู่ขอหวยนะครับเพลงนี้ขาดก็ได้นะครับ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุเด้อ งัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว มือนี้ลูกมาอธิษฐานมือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนะขอไว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีนี่ก็ติดมลพิษก็มีโรคร้ายราวีให้เขาดลบันดาล ขอวันทันเทวดาทุกเราขอวันทันเทวดาทุกเราลูกมาขอพึ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่ลูกฟ้าพ้นกะโลกโอตายลูกที่ลำถวายให้ถูกหวยเข้าดีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิ่งสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีซุกหัวนอนขอวันทันเทวาทุกเราขอวันทันเทวาทุกเราลูกมาขอพึ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแน่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาวิงวานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งพาได้ห่างไกล ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไปอย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลาน อีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกเขาทำความดีต่อพระองค์ลงนองต่อพระองค์ลงนอง
ครับเมื่อคืนนี้นะครับคนมันหลายนะครับมันจะกินตัวมันจะเลี่ยนจักหน่อยเมื่อคืน
เหี่ยวแห้งก็อย่าตายแล้วนะเหี่ยวแห้งก็อย่าตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าขาช่วยวานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงม้วยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวันนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกเขาทำความดีต่อพระองค์ลงนองต่อพระองค์ลงนอง
โอ้ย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  ครับอ่าลีลาการฟ้อนนะครับถือว่าเป็นบุญตาของลูกของหลานเห็นในลีลาการฟ้อนของอาจารย์สมจิตบ่อทอง เคลื่อนขึ้นในฟ้อนซ้ำหมุนไหล
ผ่านไปนะคะวอนปูขอหวย อาบัดนี้มาฟัง อดีตรักกุหลาบแดงอีกผลงานก่อนลำหนึ่งนะคะ ปูเพิ่นเลียวไปบุญเนี่ย เพิ่นว่า บ่ทันแล้วเด้เนาะ อ่าล่ำผ่า ปูเอ้ยคันแล้วแล้วก็บอกเด้อ เพราะว่าเพิ่น
อาจารย์นกคนเด้อผู้ใดก็ได้ครับ
อ่าถามปูเบิ่งได้เด้อเพิ่นพร้อมก็บอก ย่างไปจักหน่อยถามปู ล่ำผ่า
พบกับอีกผลงานเพลงหนึ่งนะครับอดีตรักกุหลาบแดง
ครับผม
ฝากติดตามในช่อง YouTube นะครับของแม่ครูหอมหวนนะครับเต็มทุกเรื่อง
เดือน กุมภาพันธ์มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่ไอ้ส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก้อนเกี มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เขาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บ่คืน คง
เอ๊ะ อดีตรักกุหลาบแดงนะครับ เอ๊ะเอ๊ะ
อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อ้ายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลา
เอ๊ะ
ย
เอ๊ะ
วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควง
เอ๊ะ
หรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา
เอ๊ะ
กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
เอ๊ะเอ๊ะ
ยังจำได้น้องบอกเคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีกับพี่เคยมั่นรักความอยากอยู่ร่วมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้ สี่กุมภาอยากมาเหมือนกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอ้ายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
เอ๊ะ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 
ไม่ใช่เธอคิดฮอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าครึ้มน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกคราสิบสี่กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอง
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่ซื่นใช่เอ๋ยใช่น้องคิดกับตาคงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนาสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่ เป็นจังไดก็สิฮักน้องสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้าห่วงน้ำนางน้อย ที่นางของน้อยเจ้าเอย
เอ๊ะเอ๊ะ ครับเป็นผลงานนะครับคู่ขวัญสืบตำนานนะครับ เฮ้
กุลอีกยังสองก่อน ผู้เพิ่นสันเขาอยู่จ้ะ ความหวนวอนแฟนนะคะกับแม่ห่าง
อ่าสวดๆนะครับ
ค่ะผ่านไป หลวงปู่เพิ่นสันเขาอยู่ อาอีก
เอาหอมหวนวอนแฟนไม่ห่างกันสร้างสองก่อน
ค่ะ อาโศกมันน้ำกันเด้อมื้อนี้มาร่วมบุญน้ำกันนะคะ ลอยยอด <laughs> ลำลายเสียงก็เหมือน
ลำลายเว้าก็บ่ออก
บอกแต่สิเลขถือเท่านั้นแหละ บอกบ่ออกเพราะเป็นหยังว่าจะบอกเลขถือ